สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ มาชมการใช้ชีวิตของเราสองตายายกัน วันนี้เราสองตายายมีงานต้องไปทำอีกเช่นเคยค่ะ งานวันนี้คือการเจาะข้างฝาที่กำลังเห็นนั่นเลยค่ะ ซึ่งจะทะลุไปยังตู้เสื้อผ้า ความจริงแล้ว ประตูตู้เสื้อผ้าอยู่อีกด้านหนึ่งคือต้องเข้าทางด้านของห้องน้ำ แต่ลูกค้าต้องการเจาะประตูเพิ่มจากห้องนอนเพื่อสะดวกในการเดินจากห้องนอนไปที่ตู้เสื้อผ้า ที่นี่ตู้เสื้อผ้าคือสิ่งจำเป็นสำหรับทุกบ้าน และการทำตู้เสื้อผ้าก็เหมือนเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งของบ้านทีเดียว และประตูที่จะใช้ก็คือเจ้าตัวนี้แหละ เขาเรียกมันว่า Bifolder Door เมื่อเราต้องเจาะประตูด้านนี้ ก็จะมีสวิตช์ไฟฝังอยู่1ชุด คุณลุงจะต้องทำความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เพื่อจะถอดเอาที่ครอบออก และค่อยๆงัดเพื่อไม่ให้สายไฟ หลุดลงหรือเกิดปัญหาเรื่องของไฟในสวิตช์อันนั้น เราจึงเจาะส่วนตรงกลางของตรงสวิตช์ไฟให้เป็นรู แล้วถอดตัวชีทล็อกที่คุมด้านนี้ออกมา เพื่อเปิดเป็นรูปประตูด้านหนึ่ง และอีกสักครู่เราจะต้องไปเจาะอีกด้านหนึ่งค่ะ ขณะที่เจาะประตูชีทล็อกเป็นฝุ่นและร่วงลงเยอะมาก จึงจะจำเป็นจะต้องดูดฝุ่นที่อยู่แถวนั้นให้เรียบร้อยเพื่อจะไม่ให้ฟุ้งและเลอะเทอะ ในส่วนของคุณลุงเองก็ทำการวัดหรือประเมินในส่วนรอบๆให้แน่ใจว่า สิ่งที่เราวัดกับสิ่งที่เราตัดมันคือส่วนเดียวกัน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปตัดด้านในอีกด้านหนึ่ง ทั้งสองข้างจะต้องตรงกัน การเจาะชีทล็อกบานแรกเราเดินเข้าไปในห้องเสื้อผ้ากันค่ะ นี่ค่ะห้องเสื้อผ้า คุณลุงทำการวัดเพื่อให้เจาะออกมาแล้วทะลุถึงกันในระดับที่เป็นเลเวลเดียวกัน จะต้องใช้ความระมัดระวังและความละเอียดละออเป็นอย่างมาก และเราก็ใช้เจ้าเลื่อยพิเศษตัวนี้แหละค่ะ จะต้องตัดทริมหรือขอบที่อยู่ด้านล่างเห็นไหม ใช้สองเลื่อยเลยสลับกัน ตัดไม้ส่วนข้างล่างออกเพื่อให้ตรงกับประตู เพราะขอบล่างของประตูจะต้องติดกับพื้นด้านล่าง เมื่อตัดขอบด้านล่างเสร็จเรียบร้อยก็งัดไม้ทริมออกทั้งหมด แล้วก็ลงมือใช้เลื่อยอีกชิ้นหนึ่งในการตัดชีทล็อกตามเส้นที่วาดไว้ด้วยความระมัดระวัง และทำอย่างช้าๆเพื่อป้องกันความผิดพลาด เพราะชีทล็อกคือแผ่นที่มีแป้งอยู่ด้านใน มีความนุ่ม หากเราตัดหรือทำแรงๆ ก็อาจจะหลุดลงมาทั้งแผ่นได้ เราจำเป็นจะต้องสร้างกรอบให้เป็นสี่เหลี่ยม เพื่อง่ายต่อการทำขอบเพื่อปิด เป็นโครงประตูต่อไป เราตัดทีละครึ่งออก เมื่อครึ่งที่สองถูกตัดออก ก็จะเห็นทะลุอีกด้านหนึ่ง เป็นประตูที่ทะลุถึงกันได้ ตรงกลางจะมีสตัดหรือโครงไม้ที่ตั้งอยู่ เราก็จำเป็นจะต้องตัดเอาสตัดไม้อันนั้นออกไปด้วย ส่วนที่พื้นขอบประตูเราจะต้องทำให้ไม้ของทั้งสองส่วนเท่ากัน จึงไปนำเอาไม้ทำพื้นมาปิดเพื่อให้ระดับของห้องสองด้านเท่ากันและพื้นที่อยู่ตรงขอบเท่ากันด้วย เราหยุดงานกันแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขเพลิดเพลินและได้รับความรู้จากการทำงานของเราสองตายายทั้งสอง ต้องขอขอบคุณที่มาชมการใช้ชีวิตของเราในบ้านในชนบท และหวังว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย